คนเร่ร่อนและเห็นบอกว่าสังหารโหดโดยน่าจะมีการเขาเรียกว่าแทงใช่ไหมเมจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือแถววัดน้อยนางหงตำบลท่าจีนที่สมุทรสาครประเด็นก็คือคนเร่ร่อนรายนี้คุณผู้ชมฮะพบว่านอนเสียชีวิตและสภาพศพเนี่ยคือถูกตีเนี่ยนะฮะแล้วก็มีรอยแทงที่ท้องแล้วก็ที่คอปรากฏว่าเท่าที่เราตรวจสอบเดี๋ยวขึ้นผังให้ดูสักนิดหนึ่งว่าใครเป็นใครนะฮะจะได้ไม่งงเพราะตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าทราบว่าคนแทงเนี่ย อันนี้ คนแทงนี่ชื่อว่า
ใช่ค่ะ คนที่ก่อเหตุคือนายเอ็กหรือเอกลิน คือเขาใช้ทั้งท่อนไม้ตี แล้วก็มีดจ้วงแทงที่ท้องกับคอของนายอาคมหรือว่านายคม ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตค่ะ
นี่ฮะ และล่าสุดคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ไปเจอศพคนเร่ร่อนถูกฆ่าโหดแล้วตายอยู่ข้างวัดปรากฏว่า เราไปเจอวงจรปิดใช่ไหมเม
ใช่ค่ะ
นายเอกลินกำลังเดินกวัดแกว่งอาวุธอยู่เลยขอภาพเป็นคลิปวงจรปิดหน่อยที่มีคนถ่ายได้ใช่ไหมเมคลิปมือถือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
ไม่ใช่วงจรปิดโทษที
อันนี้เป็นตอนที่นายเอ็กคือเดินถือกระบองถือเนี่ยเดินกวัดแกว่งอยู่เหมือนคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบเหมือนอาละวาดคนแถวนั้นอ่ะ
อันนี้คือตอนยังไม่ได้ฆ่าใช่ไหมเม
อันนี้คือก่อนยังไม่ฆ่าอันนี้เป็นใช่
เป็นแฉพฤติกรรมของนายเอ็กเอกรินว่ามันมีอาการอย่างนี้ฮะบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละฮะแล้วก็เลยสงสัยว่ามันไปตีคนเร่ร่อนเพราะว่าในอาคมคนตายเนี่ยโดนตีโดนแทงเป็นเพื่อนกันแล้วนอนด้วยกันแต่ประเด็นก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่าทะเลาะกันแล้วก็ไปเจอว่าในเอ็กเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ฮะเดินถืออาวุธกวัดแกว่งอย่างนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ คนในชุมชนเขาก็กลัว
หัวอันนี้มันน่ากลัวจริงนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้นี้ว่านางจูมเนี่ยดูนิ่งๆเนี่ยนะฮะนางจูมยังฆ่าโหดปรากฏเอ็กเดินอยู่ในตลาดฮะสภาพเป็นอย่างนี้เลย หลังจากนั้นมีภาพอื่นอีกใช่ไหมครับเมย์
เนี่ยค่ะก็เป็นอันนี้เป็นคนในชุมชนเขาถ่ายไว้ได้ก่อนหน้านี้พฤติกรรมเป็นปกติที่ชุมชนเขาเห็นแล้วเขาก็ค่อนข้างหวาดกลัวว่าเนี่ยเดินแบบนี้ถือไปเรื่อยเลยแล้วแถมป่วยจิตเวชด้วยไงคะเขาก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยไปลงมือก่อเหตุกับใครอะไรยังไงเมื่อไหร่เนี่ยค่ะเขาก็เลยเหมือนมีการถ่ายไว้แล้วก็เหมือนกับว่าพอตำรวจมาจับแป๊บเดียวก็ปล่อยออกมา
นี่ แล้วเป็นอย่างนี้บ่อยจนสุดท้ายมันไปฆ่าก็คือคุณอาคม
ใช่ ค่ะ
ล่าสุดมีภาพอีกภาพหนึ่งเราไปตรวจสอบ 4:30 วันที่ 21 เห็นบอกว่าทางด้านของนายคมเนี่ยเดินหนีทางด้านของนายเอ็ก
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือนาทีก่อนตายแล้ว
ใช่ค่ะนี่
เห็นเมื่อกี้เห็นพฤติกรรมไอ้เจ้าเอ็กใช่ไหมฮะที่เดินอาละวาดถือท่อนไม้อันนี้คือนาทีที่น่าจะไล่ฆ่าหรือเปล่าเมย์
ใช่ค่ะก็คือเนี่ยอาคมเดินมา ในเอ็กเนี่ยเห็นไหมคะถือท่อนไม้อ่ะเขาจะมักจะถือท่อนไม้ก็ถือตามไปแบบนี้อาคมคือเขาก็เดินหนีแล้วแหละเพราะไม่อยากมีปัญหาไงคะ
และสุดท้าย อาคมเดินไปที่วัดน้อยนางหงจุดที่ตายพอดี
อืม
ภาพนี้จึงเป็นหลักฐานสำคัญว่าคนที่ลงมือฆ่าก็น่าจะเป็นนายเอ็กเอกริน
ค่ะ
นี่ฮะอันนี้หลักฐานเลยนะฮะถือกวัดแกว่งนี้เลยวันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะเราได้มีโอกาสไปเจอกับวิชัยใช่ไหมวิชัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวของนายอาคมเองคนตายเนี่ยจะมาอาศัยที่วัดเป็นประจำเก็บของเก่าแต่บางครั้งก็ขโมยด้วยใช่ไหมเมย์
ค่ะ
แล้วก็ เห็นบอกว่าอะไรนะเขาชอบกินเหล้าด้วยใช่ไหมเมย์
เป็นคนชอบกินเหล้ามากพอเมาแล้วก็นอนตามที่ต่างๆในวัดแต่ก็ไม่ได้ก่อกวนใครนะตอนแรกเข้าใจว่าคนตายเนี่ยในคมเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนหรือเปล่าคุณวิชัยบอกเขาไม่ใช่คนเร่ร่อนหรอกเขามีบ้านอยู่ที่การเคหะนี่แหละแต่ว่าด้วยความที่เมาตลอดเวลาครอบครัวก็เลยไม่ให้เข้าบ้าน
อ๋อเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงคือเขาไม่ได้ขโมยของเข้ามาคือเห็นบอกว่าเขาเป็นคนเก็บของเก่าแต่พอรถเขาโดนขโมยเขาก็เลยกลายเป็นคนขี้เมาใช่ไหมเมย์
รถถูกขโมย ใช่ค่ะ
แล้วก็มานอนวัดและเห็นบอกว่าเวลามีเงินเนี่ยน้องก็จะส่งให้ก็จะกินเหล้าแสดงว่าอาคมไม่ใช่คนเร่ร่อนแต่เขาใช้ชีวิตเหมือนเร่ร่อนถูกไหมฮะ
อืม อืม
แล้วอาคมไม่ค่อยมีเรื่องกับใครแต่เขาจะพักอาศัยอยู่กับนายเอกรินหรือเปล่าเขาสนิทหรือรู้จักกัน
ค่ะ คือเป็นด้วยความที่อาศัยนอนอยู่แถวแถวหน้าร้านสะดวกซื้อคือเซเว่นด้วยกันเนี่ยค่ะอยู่แถวแถวนอนแถวแถววัดแล้วก็แถวแถวเซเว่นหน้าการเคหะเนี่ยแต่ปรากฏว่าน่าจะมีประเด็นเรื่องว่าคนก่อเหตุในเอ็กเนี่ยนอนอยู่หน้าเซเว่นแล้วก็ป่วยจิตเวชแล้วก็แย่งที่นอนกันปมจากไม่พอใจทะเลาะกันเรื่องแย่งที่นอนกันก็เลยเป็นสาเหตุที่เกิดเหตุครั้งนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ลองฟังเสียงลุงก่อนฮะ
ใครผู้เร่ร่อนนะแกเขาคือว่าเขาไม่ได้เร่ร่อนแบบคนที่มาแบบจรจัดอย่างเงี้ยมีบ้านอยู่นั่นอยู่ ลูกเมียเขาก็อยู่ลูกเมียเขาก็ส่งลูกเขาส่งตังมาให้เรื่อยนะโอนมาให้เรื่อยอะไรเรื่อยนี้ กินเหล้าก็เนี่ยก็นอนที่นู่นมั่งที่นี่มั่งแกนอนแค่ทั่วหมดนั่นนะ ที่วัดเนี่ย
คุณเดียเป็นอีกคนนะฮะที่บอกว่าน่าจะมีการแย่งที่นอนกันเพราะว่าทางด้านของนายเอ็กซ์เนี่ยมีอาการผิดปกติทางจิตเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นไปได้ไหมว่าอาคมเนี่ยก็ออกมาเล่ร่อนแล้วก็ไปอยู่กินกับนายเอ็กซ์ก็คือต้องนอนที่เดียวกันแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันจนกระทั่งมาถึงหลักฐานตัวเมื่อกี้นี่ครับวงจรปิดเข้าใจว่านายอาคมเดินหนีเนี่ยฮะแล้วนายเอ็กซ์ไม่พอใจก็เลยเดินตามและไปฆ่าทิ้งตรงหน้าวัดฟังเสียงทางด้านของคนที่บอกเรื่องแย่งที่นอนหน่อยเนี่ยนะฮะ
อืม คุณเดียค่ะ
คุณเดียครับ
หนูจะเห็นเขาจะนอนอยู่ตรงข้างเซเว่นใช่ไหมอยู่นอนอยู่กันหลายคนกับคนที่ตายด้วยอ่ะ
อา
ก็ปกติใช้ชีวิตของเขาปกติแหละแต่จะมีอยู่หลังๆเนี่ยเขาเหมือนเขาคุ้มข้าง เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่มาคุมตัวไปเขาก็เอากลับไปเอาไปอีกวันหนึ่งเขาก็ปล่อยออกมาแล้วเราก็ถามมันว่ามันไปไหนมามันบอกว่าก็ไปโดนขังอยู่ที่โรงพักนั่นแหละก็ยังเหมือนเดิมอาการก็เหมือนเดิมเดินไปเดินมาวกไปวนมา
พูดคนเดียวอะไรอย่างงี้ไหมคะ
พูดคนเดียวค่ะถือไม้ด้วย
ค่ะ
อ๋อหนูสังเกตเห็นอะเหมือนหนูเคยเห็นเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งเหมือนเขาแย่งที่นอนกันข้างเซเว่น
ค่ะ
คนเมาคนที่ตายนะคะเขาเมาแล้วเขานอนอยู่ข้างเซเว่น
คุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้คดีดังกล่าวเนี่ยนะฮะหลังจากที่มีการสังหารโหดเนี่ยนะฮะ ตรงหน้าวัดปรากฏว่าขอเปิดภาพนิ่งหน่อยฮะตำรวจเนี่ยแจ้งให้ทราบว่าไปจับเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
แล้วก็พบว่าเดินอาละวาดอยู่เนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ยนะฮะจนในที่สุดเนี่ยชาวบ้านเองก็แจ้งเบาะแสเพราะชาวบ้านเองก็กลัวว่าไอ้หมอนี่ก็คือเอกรินหรือว่าเอ็กเนี่ยมักจะถืออาวุธแล้วก็สร้างความปั่นป่วนและกำลังสงสัยว่าที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อยาเสพติดด้วยรู้สึกจะมีหลายภาพเลยมั้งลองเปิดให้ดูหน่อยสิเพราะมันมีอ๋ออันนี้คือตอนจับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และ คดีนี้ก็จบเพราะจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่รอยเลือดที่ชี้ว่าน่าจะเป็นเลือดตอนที่เอาไม้กระหน่ำตีคนตายเนี่ยนะฮะแล้วเลือดก็ติดพวกเสื้อผ้ากางเกงของเขาเองด้วยอ่ะทั้งหมดนี้จับได้เรียบร้อยแล้วบุคคลอันตรายหวังว่าคงไม่ปล่อยออกมานะเพราะเคสนี้เขาบอกจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยจนกระทั่งสุดท้ายก็มาฆ่าคน
ค่ะ